สวัสดีครับทุกท่านครับแมนเยอรมัน Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ทำ รูปภาพนะครับ จากรูปภาพธรรมดาให้เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ เพื่อที่เราจะ สามารถนำไปใช้กับการทำ ปกทำภาพซ้อนได้นะครับ จากรูปภาพธรรมดาแบบนี้นะครับ เราทำให้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับผม ก่อนนี้เราไปที่ Play Store นะครับ เพื่อโหลดแอปนะครับสำหรับAndroid นะครับผม ไปเลยนะครับ เราจะหาแอปชื่อแอป remove.bg หมายถึง remove background นั่นเองนะครับผม พิมพ์คำว่า remove เลยนะครับ remove.bg จากนั้นก็ enter เข้าไปนะครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ พอขึ้นมาหน้านี้เสร็จแล้วกดต่อไปคำว่า remove เลยนะครับผม กดตรงนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ เข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ เราก็ สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกมาดูว่าหน้าตา ของแอปเป็นยังไงนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเรากดไปที่แอปเลยนะครับผม ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะอัปโหลดรูปภาพ ที่เราต้องการทำสกรีนนะครับผม ต้องการ remove background นะครับ ต้องการลบ background นะครับ ไปตรงนี้นะฮะ กดปุ๊บเข้าไปก็จะถามว่าอนุญาตหรือเปล่านะครับ อนุญาต remove รูปถ่ายและบันทึกวิดีโอไหม อนุญาตนะครับผม แล้วทีนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอารูปภาพจากตรงไหนนะครับผม มา remove นะครับ Gallery นะฮะ จากอัลบั้มของเรานะก็ได้นะครับผม แต่ผมเลือกจากอัลบั้มแล้วกันนะครับผม ตรงนี้นะ แล้วก็จะมาอย่างนี้นะครับผม เป็นภาพอย่างนี้ ถ้าภาพ original เราเป็นอย่างนี้นะครับผม ภาพ remove ล่างกับบนนะครับ สังเกตได้นะครับ ล่างกับบนนะฮะ ข้างบน original ข้างล่างเป็น remove ทีนี้เราจะทำให้เป็นพื้นสีเขียว เราก็ต้องมากดตรงที่คำว่า Edit นะครับผม Edit เข้ามาครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดูข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอานิ้วจิ้มแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วก็ ไปข้างๆได้นะครับผมไปข้างได้อย่างนี้นะครับผม ไปข้างได้นะครับผมจะ background ก็ได้เปลี่ยน background ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นสีพื้นให้เป็นสีต่างๆก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้นสีเขียวแล้วก็กดอีเขียวนะครับ ปุ้งแล้วทีนี้ พอรูปภาพมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะบันทึกนะครับผม บันทึกตรงนี้นะครับผม กดตรงลูกศรชี้ลงข้างล่างนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ เขาจะถามว่าให้แชร์ image หรือว่าดาวน์โหลด image นะครับแล้วก็กดคำว่า บันทึกดาวน์โหลด image นะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับผม และรูปภาพของเราแค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ รูปภาพของเราก็จะไปอยู่ใน แกลเลอรี่ของเรานะครับ อย่างสมมติเราออกไปนะครับผม ปึ๊บเข้าไปแล้วก็กดเช็คที่แกลเลอรี่นะครับผมกดปึ้งเข้าไปนะ รูปภาพของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะแกลเลอรี่ของเรานะ จากนั้นเราลองไป เปิด KineMaster นะครับผม KineMaster นะฮะ มาตรงนี้นะครับ KineMaster นะครับ เข้ามาใน KineMaster เสร็จนะครับ เราก็จะเอา ภาพที่เราทำ remove background มาเมื่อกี้ครับ ที่เป็นพื้นสีเขียวนะครับ เพื่อมาซ้อนกับภาพ อื่น ที่เราทำไว้แล้วนะครับ ก่อนนี้เราเข้าไปใน KineMaster นะครับ กดไปตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตรงที่ 16:9 นะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างของ YouTube นะครับผม กดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราจะเอามาทำเป็นปกนะครับผม ที่เราเก็บไว้ใน ตัวเครื่องของเรานะครับผม เราก็จะหาภาพตรงนี้นะครับผมจะเอาภาพที่เราต้องการจะมาทำหน้าปก อย่างสมมติผมเลือกเอา ภาพนี้นะครับ กดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ ปึ้งเขาก็จะได้ภาพนี้นะฮะ ทีนี้เราก็จะ มาทำเป็น หลังจากเราลงมาข้างล่างเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ภาพที่เราจะมาทำเป็นหน้าปกเนี่ยต้องเริ่มต้นที่ 000 เสมอนะครับ เพื่อที่ใส่ตัวหนังสือแล้วจะ ได้ไม่มีปัญหานะครับกดไปตรงที่ลูกศรถูกข้างบนนะครับ ปึ้ง แล้วก็จะได้ภาพนี้นะครับผม จากนั้นเราก็จะไปเอาภาพ ที่เราทำเป็น remove background ไว้แล้วนะครับ ภาพที่เราทำเป็นพื้นสีเขียวมาเพื่อจะทำเป็นซ้อนภาพนะครับ ไปตรง layer นะครับผมกดตรงที่ layer ปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะกดตรงรูปภาพข้างบนนะครับ กดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกรูปภาพที่เราจะมาทำจากนั้นเราก็ไปที่ remove background นะครับผมกดปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็เห็นภาพที่เรา remove background เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กดปึ้งเข้าไป ตรงภาพที่เรา remove background ไว้เลยนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นภาพทับภาพซ้อนภาพอยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราไปตรงคำว่า chroma key นะครับ ซึ่งอยู่ล่างสุดนะครับที่มีรูปคนเท้าเสียนะครับ กดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปกดตรงเปิดปิดตรงนี้นะครับผมเปิดปิด chroma key ตรงนี้ครับ เราก็จะการเปิด chroma key แล้วก็มาตรงรูปผู้หญิงข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถที่จะทำพื้นสีเขียวให้เนียนไปกับภาพ ลบพื้นสีเขียวนะครับ เพื่อให้ภาพมันเนียนเข้าไปกับรูปภาพที่เราทำเป็นปก เลือกไว้เป็นปกไว้แล้วนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก แล้วเราก็มาคลิกตรงรูปภาพนะครับผม เราสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ รูปภาพตรงที่เราลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากจิ้มตรงที่ภาพแล้วก็ลากไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมสมมติเราเลือกไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วกดเครื่องหมายถูกปึ้ง จากนั้นเราจะมาใส่ข้อความนะครับ ข้อความที่เราต้องการ กดไปตรง layer ตรงนี้นะครับ layer นะฮะ แล้วไปตัวอักษรตัว T นะครับผม กดปึ้งเข้าไป เราก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่คำว่าชีวิตคือการเดินทางนะครับปึ้ง ชีวิตคือการเดินทางนะครับผมเขียนผิดอีกต่างหากชีวิตคือการเดินทางโอเค จากนั้นเรากดโอเคตกลงไปเลยนะครับ กดตกลงปึ้ง จากนั้นเราก็จะมาสามารถย่อขยายตรงสื่อได้นะครับ ผมเคยสอนไว้คลิปที่แล้วนะครับ ลองไปดูกันนะครับ สีขาวเราไม่ชอบ เราก็จะเปลี่ยนสีได้โดยกดไปตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับปึ้งเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงปึ้งเข้าไป แล้วกดเครื่องหมายถูกปึ้งเข้าไป จากนั้นเราต้องการขอบนะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะตัวทีนะครับ กดปึ้งเข้าไปปึ้ง แล้วกดเปิดปิดขอบตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ ถ้าขอบเป็นสีดำเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนโดยกดตรงที่สีดำตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมตรงนี้กดปึ้งเข้าไป แล้วเราเลือกเป็นสีขาวกดปึ้งเข้าไปนะครับแล้วกดเครื่องหมายถูกด้านบนปึ้งเข้าไป ตรงนี้นะครับเป็น ที่สำหรับเราจะให้ขอบเล็กขอบใหญ่นะครับขอบบางและขอบหนานะครับ ผมใช้ประมาณนี้สมมตินะครับ จากนั้นผมจะ เลื่อนตัวอักษรนะครับ ให้มันย่อขยายได้นะครับ โดยกดจิ้มไปตรงที่เครื่องลูกศรนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ตัวหนังสือจะวางไว้ตรงไหนก็ได้โดยจิ้มไปที่ตัวหนังสือแล้วก็ เราสามารถลากไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแต่ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมากดเครื่องหมายถูกนะครับทางด้านบนนะครับผมทางด้านขวามือกดปึ้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมากด ตรงที่ลูกศรชี้ข้างบนด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือกดไปเพื่อ Export นะครับกดปึ้ง จากนั้นเรากด Export เราสามารถกดออกไปได้เลยนะครับจากโปรแกรมนะครับกดปึ้งออกไปเลยนะครับผม แล้วเราก็จะมาเช็คตรงที่ แกลเลอรี่ของเรานะครับว่า ภาพที่เรา เมื่อกี้ได้หรือเปล่าได้ไหมฮะโอเคนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเราสามารถแคปหน้าจอนะครับ เพื่อเอาไว้เป็น รูปหน้าปกของเราได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับ